สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ยโสธร และร้อยเอ็ด เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้ที่โรงพยาบาลโพธาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน ห้า เครื่อง โดยมีนายแพทย์สุเทพจันทรเมธีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาล พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้จังหวัดราชบุรีถือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยโรงพยาบาลโพธาราม เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ได้จัดแยกอาคารสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เตียง และขยายกำลังการรักษาสู่โรงพยาบาลสนามหลวงพ่อแดง อีก หนึ่งร้อยสามสิบ เตียง โดยมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสม สามพันเก้าร้อยเอ็ด คน รักษาหายแล้ว สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน อยู่ระหว่างการรักษา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คน มีผู้เสียชีวิต สามสิบสี่ คน รวมทั้งจัดให้มีสถานที่แยกกักตัวผู้ป่วยติดเชื้อในชุมชน สี่ แห่ง จำนวน หกสิบเอ็ด คน สถานที่แยกกักตัวที่โรงงาน แปด แห่ง จำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน และแยกกักตัวที่บ้าน จำนวน แปดร้อยสี่ คน ซึ่งเครื่องมือแพทย์ที่ได้รับพระราชทานครั้งนี้ โรงพยาบาลจะนำไปใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดการแพร่กระจายเชื้อไปยังบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยรายอื่นต่อไป ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวนสองเครื่อง ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อพระราชทานแก่โรงพยาบาล โดยมีนายแพทย์เจนวิทย์เวชกามา รักษาราชการผู้อำนวยการโรงพยาบาลร่วมในพิธี โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา เป็นโรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง แต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคงทวีความรุนแรง โรงพยาบาลได้ขยายกำลังการรักษา สู่โรงพยาบาลสนามขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง สำหรับดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ รวมถึงผู้ป่วยติดเชื้อที่มีความประสงค์กลับมารักษาตัวยังภูมิลำเนา ซึ่งเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลว หรือภาวะพร่องออกซิเจน ซึ่งมีจำนวนไม่เพียงพอ การได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ จะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวนสองเครื่อง จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีนายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ผู้บริหาร แพทย์และพยาบาลร่วมในพิธี โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เป็นโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัด รองรับผู้ป่วยได้จำนวน แปดร้อยยี่สิบ เตียง ปัจจุบันรับรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อย ราย อีกทั้งจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อในจังหวัดยังคงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และผู้ป่วยปกติ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์รวมจำนวน หกร้อยเจ็ด เครื่อง เพื่อพระราชทานแก่ เก้าสิบสี่ โรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ โดยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลว หรือภาวะพร่องออกซิเจน เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานงบประมาณ จากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อชุด พี เอ พี อาร์ หรืออุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์จำนวน สิบ ชุด พระราชทานแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยก่อนหน้านี้ได้พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน ห้า เครื่อง พร้อมทั้งอุปกรณ์การแพทย์ อาทิ ชุด พี พี อี หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า แก่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้ว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม เป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง รับการส่งต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาล สี่ อำเภอในจังหวัดนครพนม คือโรงพยาบาลนาแก โรงพยาบาลเรณูนคร โรงพยาบาลวังยาง และโรงพยาบาลปลาปาก ปัจจุบันมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ทำให้ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นต่อการดูแลผู้ป่วย โดยก่อนหน้านี้ โรงพยาบาลมีชุด PAPR เพียงหนึ่งชุด ซึ่งไม่เพียงพอต่อบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักเพื่อรักษาคนไข้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวัน เลขที่ ศูนย์หกเจ็ด ขีด สามศูนย์ศูนย์สี่แปดเจ็ด ขีดสาม โทร ศูนย์สอง สี่สี่เจ็ด แปดห้าแปดห้า ถึงแปด หรือ ศูนย์หกสี่ สองสามเก้า หนึ่งแปดหกแปด ศูนย์หกสี่ หนึ่งหนึ่งสอง เก้าหกเจ็ดสี่ โดยเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้